สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ วันนี้ 9 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ มีข่าวที่ดีที่สุดสำหรับชาวนาวันนี้มาเล่าให้ฟังครับ 9 กุมภาพันธ์ 2564 วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติจ่ายไร่ละ 500 รอบ 2 แล้วนะครับ อนุมัติงบประมาณ 28,046 ล้านบาทสำหรับกระทรวงพาณิชย์นะครับในโครงการ สนับสนุนค่า พัฒนา ค่าบริหารและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับไร่ละ 500 รอบ 2 ครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่ 10,000 บาทนะครับ วันนี้คณะรัฐมนตรีอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนการจ่ายนะครับ หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับมติคณะรัฐมนตรีก็จะถูกส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะได้ประสานงานกันและ ประสานไปยัง ธกส.ธกส.ก็จะได้มีการจัดทำแผนการโอน และก็จะโอนในที่สุด ซึ่งวันโอนนั้นรอฟังข่าวจากธกส.อีกครั้งครับว่าเขาจะได้จัดทำแผนโอน วันไหนยังไงนะครับ จังหวัดไหนได้ก่อนได้หลังรายละเอียดจะออกมาเป็นระยะระยะนะครับ ระยะนี้วันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีที่สุด เพราะ คณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณเพิ่ม อนุมัติจ่าย ไร่ละ 500 รอบ 2 เป็นการเรียบร้อยแล้วครับ วันจ่ายรอฟังสัปดาห์หน้าครับว่าธกส.จะออกข่าวและกำหนดวันจ่าย อย่างไรต่อไป สวัสดีครับ